สวัสดีกันด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้อยู่กับคืนเล่าผีนะครับ หรือว่าช่อง YouTube คืนเล่าผีนะครับ เช่นเคยครับ ค่ำคืนนี้เราอยู่กับเพจเรื่องนี้มีผีให้รีวิวนะครับ ถ้าใครชอบเรื่องราวความหลอน เรื่องราวเรื่องผีแบบอ่านนะฮะ เข้ามาที่เพจเรื่องนี้มีผีให้รีวิวได้นะครับ เขามีเรื่องราวเรื่องผีให้คุณอ่านหลายเรื่องมากนะครับ เป็นเรื่องที่สนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะฮะ หรือว่าถ้าใครชอบแบบมีคนอ่านให้ฟังนะครับ ก็เข้ามาที่เพจ Adisak แพ้วใจดีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ค่ำคืนนี้ฮะเราอยู่กับเรื่องราวเรื่องหนึ่งฮะที่เป็นเรื่องราวชวนหลอนที่จังหวัดอ่างทองนะครับ เป็นเรื่องราวของบ้านหลังหนึ่งครับ ที่มีวิญญาณสองแม่ลูกเนี่ย จูงมือกันเดินรอบบ้านเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเรื่องราวเรื่องนี้จะมีความน่ากลัวมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราลองมารับชมรับฟังกันเลยนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ฮะ มีชื่อเรื่องราวว่า วิญญาณสองแม่ลูก จูงมือกันเดินรอบบ้าน ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มีนักข่าวไทยรัฐได้ไปสำรวจบ้านหลังหนึ่งฮะ อยู่ในตำบลบางจัก อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ จังหวัดอ่างทองฮะ เป็นบ้านร้างที่ถูกโจษจันกันอย่างมากนะครับ เพราะได้มีชาวบ้าน ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านได้ไม่นานนะ เขาเดินทางผ่านไปในบริเวณบ้านหลังดังกล่าว และได้เห็นว่ามีหญิงสาวนางหนึ่งฮะ เดินจูงมือเด็กน้อย เดินรอบบ้านเลยนะครับ ในเวลาเช้ามืดนะ ซึ่งคนละแวกนั้น ก็ทราบกันดีว่าบ้านหลังนั้นน่ะ ร้างมาเป็นเวลานานมากแล้วนะครับ หลังจากนั้นชาวบ้านคนที่พบเห็น ก็นำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับชาวบ้านคนอื่นๆ ที่เขาอยู่บริเวณนั้นมานานนะฮะ เล่าให้ฟังนะครับ หลังจากได้รู้คำตอบกับประวัติของบ้านหลังนี้ฮะ ก็ทำให้เขาถึงกับขนลุกไปทั้งตัวเลยนะครับ ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นมานาน เล่าให้เขาฟังแบบนี้นะครับว่า เดิมที ที่บ้านหลังนั้นน่ะ เป็นบ้านของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อวาสนา เธออยู่กับลูกสาวชื่อน้องเฟิร์น อายุได้สองขวบเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่ง เธอตัดสินใจฆ่าตัวตายนะครับในบ้านหลังนั้น โดยต้องการเสียชีวิตไปพร้อมกับลูกของตัวเธอเองด้วยนะครับ เธอเอานมชงพร้อมกับยาพิษให้ลูกเธอกินฮะ จากนั้นก็แขวนคอตายตามในบ้านหลังนี้นะฮะ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อน หลังจากวันที่เธอตายฮะ ก็มีผู้คนพบเห็นสองแม่ลูกเดินเล่นกันบริเวณนั้นอยู่หลายคนเลยนะฮะ คนที่อยู่ในบริเวณแถวแถวบ้านเธอเนี่ย สร้างความหวาดผวาให้กับคนที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากครับ จึงไม่มีใครได้เข้าไปยุ่งเกี่ยว หรืออาศัยที่นั่นอีกเลยฮะ จนชาวบ้านคนดังกล่าว เข้าไปแล้วได้เจอกับเหตุการณ์ข้างต้นที่เกิดขึ้นนี้นะฮะ บริเวณบ้านร้างหลังนั้นเนี่ย เป็นบ้านที่ไม่มีเลขที่ ตั้งอยู่ที่ซอยริมแม่น้ำฮะ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เป็นบ้านไม้ชั้นเดี่ยว ใต้ถุนสูงนะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่ ประมาณหนึ่งไร่นี่แหละฮะ มีรั้วลวดหนามล้อมรอบพื้นที่ดินนะครับ โดยที่บริเวณด้านหน้าบ้านมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ฮะ และมีต้นไม้นานาชนิดเลยนะครับ ขึ้นปกคลุมไปทั่วบริเวณ จนแทบมองไม่เห็นตัวบ้านเลยนะครับ ข้างบ้านมีบ่อน้ำซึ่งอยู่ติดริมถนนสายบางจัก ผักไห่ แต่อยู่ในสภาพที่แห้งจนไม่มีน้ำแล้วนะฮะ เมื่อเข้าไปบริเวณด้านในพบว่าอยู่ในสภาพที่ผุพังฮะในบ้านนะครับ ด้านล่างยังพบรถสามล้อเด็กและเสื้อผ้าของเด็กตกอยู่อีกด้วยนะครับ บริเวณด้านหน้าบ้านล็อกประตูไว้สองชั้น ด้วยกุญแจขนาดใหญ่ฮะ บริเวณหน้าประตูมียันเขียนสีขาวอยู่เหนือประตูนะครับ นางสาวสิริวงศ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะ เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่า ตนเคยพบเห็นดวงไฟอยู่ บนบ้านร้างหลังดังกล่าวนี้นะฮะ ขณะที่กำลังขับรถเข้าบ้านของตน ซึ่งอยู่เลยเข้าไปด้านใน ทั้งๆที่บ้านหลังนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้มานานมากแล้วนะครับ ซึ่งก็รู้สึกตกใจนะฮะ และมาเล่าให้กับคนที่บ้านฟัง ซึ่งส่วนตนเองเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของสองแม่ลูกที่ยังวนเวียนอยู่ที่นี่นะครับ ยังไม่ได้ไปเกิดนะครับ หลังจากที่ฆ่าตัวตายไปเมื่อสิบปีก่อน ซึ่งไม่ได้มีแค่ตนเองเท่านั้นนะที่เห็น ผู้ที่ขี่รถผ่านทางนั้น หลายคนก็ได้เห็นว่ามีแสงไฟ ที่คล้ายกับแสงเทียนออกมาจากบ้านหลังดังกล่าวนะครับ แต่เมื่อไปสอบถามนางพเยา อายุ หกสิบสาม ปีนะครับ ซึ่งมีบ้านอยู่ตรงข้ามกับบ้านร้างหลังดังกล่าวนี่เลยนะฮะ ได้เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่า ตนเองไม่เคยเห็นอะไรเลย มีแต่เพียงคนมาเล่าให้ฟังก็เท่านั้น ว่าพบเจอผู้หญิงเดินจูงเด็กอยู่ริมบ่อน้ำและมาถามตนว่าใคร มาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ซึ่งตนก็บอกเพียงว่าไม่มีใครอยู่หรอกนะ จะมีก็แต่ผีเท่านั้นแหละ แต่ตนก็ไม่เคยเห็นหรือเคยเจอแต่อย่างใดเลยนะครับ เช่นเดียวกับยายทองใบอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะฮะ ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์วันที่สองแม่ลูกเสียชีวิตนะครับ บอกว่าตั้งแต่ทั้งสองเสียชีวิตไปก็ยังไม่เคยเห็นหรือมีอะไรที่แปลกจนน่ากลัวเลยนะครับ มีแต่คนต่างถิ่นที่มาอยู่ใหม่ๆ ก็จะเห็นบ่อยครั้งอยู่บริเวณบ่อน้ำนี่แหละฮะ ทุกวันนี้ก็คอยกรวดน้ำทำบุญไปให้สองแม่ลูกนี้นะครับ เนื่องจากตัวเองสงสารนะครับ หลังจากออกข่าวไปไม่นานฮะ ก็ได้มีนักพิสูจน์ผีหลายคนเดินทางมายังบ้านหลังนี้นะฮะ จนชาวบ้านต้องออกมาขอร้องว่าให้หยุดเดินทางเข้ามาท้าทายบริเวณนั้นเสียที อยากให้เคารพสถานที่บ้าง ปล่อยให้สองแม่ลูกได้อยู่กันอย่างสงบ ขอให้มองดูหรือมาสำรวจสถานที่แค่เพียงบริเวณภายนอกแค่นั้นพอ และขอให้ช่วยกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับสองแม่ลูกได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีด้วยนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่ถามว่าน่ากลัวหลอนไหม ทั้งน่ากลัวทั้งหลอนฮะ แต่คนที่เขาอยู่บริเวณนั้นเนี่ย เขาเจอเป็นบางคนนะครับ แต่กับคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับสองแม่ลูกเนี่ย เขาไม่เจอนะฮะ คือเขาไม่ออกมาให้เห็น แต่เขาออกมาให้คนที่ต่างถิ่นเห็นนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ครับ มีความน่ากลัวความหลอนแล้วก็น่าสงสาร เขาเป็นอะไรเขาถึงฆ่าตัวตายเห็นไหม การฆ่าตัวตายเนี่ย ผ่านไปสิบปีแล้วนะ วิญญาณสองแม่ลูกก็ยังอยู่อย่างเงี้ย เด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่โดนแม่ฆ่าตายเนี่ย เขาก็ต้องอยู่กับแม่เขานะครับ เพราะว่าเขายังไม่ครบอายุไขที่เขาต้องไปนะ เขาต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่แบบนั้น ตลอดจนกว่าเขาจะครบอายุไข แล้วก็ไปใช้วิบากกรรม ไปใช้กรรมที่เขาได้ฆ่าตัวตายในขุมนรกนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็ขอเป็นค่าเข้ารับชมรับฟังคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่ง ซับสไครบ์ใน YouTube คืนเล่าผี หรือว่าเปดาวทางเพจ Facebook Adisak แพ้วใจดีนะครับ คนละหนึ่งดวงก็จะขอบคุณมากเลยนะฮะ เพื่อสนับสนุนช่องสนับสนุนเพจกันไปนะครับ หรือแค่เข้ามารับชมรับฟังให้จบ แค่นี้ก็ขอบคุณแล้วครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ